สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะดี
สวัสดีครับ
Where are we right now คะ
Manly Beach, Australia.
Manly Beach Australia นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ออสเตรเลียค่ะทุกคนค่ะ คลิปที่แล้วเนี่ยยังอยู่เชียงใหม่อยู่เลยนะเจ้า แต่ตอนนี้นะคะ มาเยี่ยมเพื่อนค่ะ เพื่อนก็เป็นสาวเชียงใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ที่นี่มานานแล้วค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะย้ายประเทศมาอยู่ออสเตรเลียนะคะ โดยเฉพาะอยากเป็นเภสัชกรนะคะในออสเตรเลียนะคะ ต้องมาพบกับคนนี้เลยนะคะ เพื่อนสาวของแมวค่ะ เดี๋ยวเราไปหานางกันนะคะ I think she's already here, right? Let's go. อากาศดีมาก Oh my god. แต่แน่สวัสดีค่ะคุณเพ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะเพื่อนสาวเริ่มเลยนะคะ อากาศข้างนอกดีมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะแม่เมือง
ตอนนี้อยู่ที่ Manly Beach ค่ะ
Manly Beach นะคะดูสิทุกคนค่ะ คนคือแตกแตนมาก อากาศเบอร์มากเลยเนาะ
อากาศดีมาก
อากาศดีมาก เราเคยมาด้วยกันนะคะ เมื่อสิบปีที่แล้ว
โอ้ยนานมาก
นานมากเนาะสิบปีที่แล้วนะคะ เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าใครที่อยากย้ายมาอยู่ออสเตรเลียนะคะ ใครที่อยากจะมาเป็นเภสัชกรนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่เกรซนะคะ จะมาแนะนำนะคะเออเภสัชกรสาว ตอนนี้ทำงานมาได้กี่เดือนกี่ปีแล้วคะคุณ
ตอนนี้ปีหนึ่งเต็มๆแล้วค่ะ
โอ้โห
นาน
ยากเนาะ
ยาก
ยากเนาะ นี่ปกติคืออู้เมืองกันนะเจ้า ก็จะรู้สึกว่าอันเจ็บแอวนิดนึง <laughs> นิดนึงปกติอู้เมืองนะเจ้า
นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง
เด็กยุพราชกับเด็กปริ้นเจอกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินเมาส์มอยกันข้างนอกนะคะทุกคนค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ อ่ะไหนคะ อุ๊ย อย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือทำอะไรอยู่คะคุณเพ
อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ตัวจบค่ะ
อืม วัดความดงความดัน
ก็เราจะต้องเราก็
ไหนแล้วมีอะไรอีก
เราก็จะต้องสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาว่าเราจะทำอะไร
อืม อ๋อ ก่อนที่จะเรียนจบคือต้องมีโปรเจกต์
ใช่เหมือนแบบเหมือนการเรียนทั่วไปเลยค่ะที่แบบว่าต้องต้องสร้างโปรเจกต์อะไรที่ทำประโยชน์ให้กับชุมชน
ว้าย
แล้วก็โปรโมทเขาเรียกเกี่ยวกับสุขภาพ
อ๋อเหมือน
ของคนในชุมชน
เออ เหมือนที่ทำตอนมชไหม
ใช่
อ๋อ
เหมือนกัน
คือว่าต้องทำแบบเหมือนทำตัวจบ
เหมือนกันเลยค่ะ
โอ้ยิ่งใหญ่อยู่นะ กับฝรั่งฝรั่งเลยอะ เราต้องสรุปให้ท่านผู้ชมแบบว่าอันนี้นิดนึงนะคะ คือเราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันตอนมหาลัยเนาะเมื่อตอนมหาลัยเกรซนี่ก็คือว่าเรียนจบจากโรงเรียนประจำจังหวัดนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันที่มชแม้ว่าเราจะเรียนกันคนละคณะ
ใช่
แต่ว่าเราเป็นเพื่อนรักกันมากนะคะ ก็คือเป็นร่างหนึ่งร่างสองของกันและกันนะคะ นี่คือถือว่าสนุกสนิทที่สุดเลยนะคะ นี่สนิทที่สุดแล้วจริงๆแล้วกลุ่มเรามีหลายคน แล้วทีเนี้ยค่ะด้วยความที่ว่าเอ่อนางเนี่ยก็มีเพื่อนคนนึงชวนมาเรียนต่อที่ออสเตรเลีย ตอนแรกก็มาเรียนภาษาก่อนเนาะ
ใช่
อ่ะทีเนี้ยแล้วคือเป็นไปเป็นมายังไงคะทำไมถึงแบบอยากมาเป็นเภสัชเพราะเราเป็นเภสัชอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะอ่ะเล่าสิท่านผู้ชม
ก็เริ่มแรกก็มาทำร้านอาหารเนี่ยค่ะ
เออเนาะเรียนไปด้วยทำอาหารไปด้วยใช่ไหมเหมือนนักเรียนทั่วไป
ใช่ก็ฟีลแบบ เรียนทั่วไปแล้วทีนี้ก็ เอ่อ เขาก็มี เขาเรียกว่าเหมือนแบบคนที่เคยมาเป็นเภสัชที่นี่อยู่แล้วจากเมืองไทย
อืม อืม
ซึ่งเราก็คิดว่า อุ๊ย มันก็เป็นหนทางที่ดีแล้วน่าจะลอง
เออเป็นไปได้นี่นาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วก็ เป็นไปได้นี่นา ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยกลับมาอ่านหนังสือ
อุ๊ย
ใช่ แล้วก็
ก็เอาตำราเก่ามาแบบเปิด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 ดูอืม
ใช่ แล้วก็ต้องผ่าน ต้องผ่านการเช็ก เพราะว่าหลักสูตรที่ไทย
อืม
เราจะต้องมาเทียบกับหลักสูตรที่นี่
อือหือ
ว่าเราสามารถจะสอบเทียบได้ไหม
อืม
เราก็จะ เราก็จะมีขั้นตอนของเขาในการตรวจสอบ
ยาก
คุณสมบัติ
ยากอยู่นะแม่ ขั้นตอนกดตรวจสอบคุณสมบัตินี่คือเยอะเลยแหละ
ก็ ก็ใช่
เนาะ
ก็ต้อง อย่างแรกก็เลย เขาต้องยืนยันตัวเองว่าเรายังมี license ที่ไทยถูกกฎหมายอยู่
อืม ซึ่งอันนี้เรามีอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
แล้วอะไรอีก
แล้วก็
ภาษาละภาษายากนะ
ใช่ แล้วตอนนี้ก็ ก็ต้องมีพวก พวก transcript ที่ต้องมาเทียบกันกับหลักสูตรออืสเตรเลียว่าตัวไหนที่
อ ม
มัน เขาเรียกว่าหลักสูตรที่ไทยรับรองกับออสเตรเลียเป็นหลักสูตรที่ ที่ออสเตรเลียรับรองอะประมาณนี้
อ
อา
ืม ก็ไม่ได้ว่าแบบ ก็ไม่ได้ว่าเรียนจบมาแล้วมาเป็นได้เลย คือเราต้องไปเทียบวุฒิก่อน
ใช่ ใช่
โอ้
แล้วทีนี้เขาก็จะมีการนั่งสอบ เขาเรียกว่าประเมินความรู้
อืม
อืม ขั้นพื้นฐาน
อ๋อตอนแรกต้องประเมินก่อน
ใน ใช่
ตายแล้วคุณแม่
ใช่ ก่อนประเมิน ก็ ก็เหมือนสอบ ข มันจะมีสอบ สอง รอบ ก่อนที่จะเข้ามา แล้วก็สอบหลังจากเข้ามาแล้ว
อ
อืม ประมาณนี้
ืม แล้วข้อสอบยากไหม
ก็ข้อสอบยาก ม ยากไหมถ้า
ประเมินอันแรกอ่ะ
มันเป็น เบสิก ที่ มันเป็นเหมือนโรคทั่วไปประมาณเนี้ยค่ะ
อื
หลักสูตรของยา
ม อื
อ่า พื้นฐานโรค
ม
แล้วก็คำนวณ
อือหือ
อ่า ก็จะมีเหมือนเมืองไทยเลย ที่
คือเมืองไทยคืออะไร เมืองไทยก็ต้องมีสอบจีเหมือนกันกะ
ก็เหมือนสอบ สอบ license ที่ไทย
สอบใบประกอบเหรอสอบใบประกอบโอ
ใบประกอบอา ใช่ ประมาณนั้น
้
คล้าย ๆ กัน
ยากอยู่นะ
ก็ ก็ต้องกลับมาอ่านอีกครั้ง แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเพไทยนะคะ
เอ้ยเก่งมากอ่ะแล้วทีเนี้ยทำยังไงอ่ะพอเอานั้นไปประเมินเสร็จปุ๊บแล้วทำยังไงถึงจะได้ license การเป็นเภสัชกรในประเทศออสเตรเลีย
อา พอ step แรกเราผ่านการสอบรอบแรกแล้วเราก็ต้องหาที่ฝึกงาน
อืม อ
ให้ได้
ื มอือหือ
อะ เอา ยังมีขั้นตอนการสอบภาษาก่อน
เออใช่ภาษาใช่เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะภาษาเนี่ยคือยังไงเขา
ใช่การสอบภาษาก่อน
require ระดับไหนคะ
ก็ถ้าเป็นเภสัชก็ต้องเทียบเท่า ไอเอลส์ เจ็ด ทุก band ฟังพูดอ่านเขียนต้องได้
อ๋อ
เจ็ด หมดเลย
ฟังพูดอังกฤษต้องเจ็ดขึ้นนะคะอืม
ใช่เจ็ด ขึ้น ก็ถึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะลงทะเบียนฝึกงานขั้นต่อไปใช่
ฝึกงาน อันดับแรกคือประสอบประเมินประเมินผ่านเสร็จแล้วเป็นภาษา
ใช่
ไอ เอลเจ็ด
ใช่
ทุก part ขึ้นไปแล้วก็หางานยากไหม
ทุก พาร์ตขึ้นไปใช่ หางานช่วงนั้นยากนะคะ
โอ้แล้วยังไงอ่ะแล้วทำไงอ่ะ
ยาก ก็ ก็ยื่น resume ไปเรื่อย ๆ แล้วก็
เมื่อกี้เราเดินผ่านร้านหนึ่งเนาะเคยมาสัมภาษณ์
ใช่ จะไปสัมภาษณ์
นางบอกว่าฉันเคยมาสัมภาษณ์ร้านนี้นะเธอ
ก็มันก็ต้องมีประสบการณ์การสัมภาษณ์ก็มีการผิดหวังบ้าง
อื
แต่โชคดีที่ตัวเองสมัครไปไม่ไม่กี่ร้านแต่ก็ได้แบบ
ม
feedback กลับมาให้ให้สัมภาษณ์ใช่
ใช่ โชคดีนะ เพราะว่าเมื่อกี้เกรซอะบอกว่าเกรซสมัครไม่ถึงสิบล้านเนาะ
ไม่ถึงค่ะ
เออแล้วก็โดนสัมภาษณ์กี่ล้าน
สัมภาษณ์ร้านที่ทำอยู่นี่เป็นร้านที่สาม
สัมภาษณ์ร้านที่สามแสดงว่าเป็นอาชีพที่ขาดแคลนจริงๆนะเนี่ย
ที่สาม ใช่
เนาะในออสเตรเลียอ่ะทีนี้ไปฝึกงานปุ๊บแล้วยังไง
ไปฝึกงานปุ๊บ
ต้องมีตัวแม่อะต้องมีแบบว่าตัวแม่ต้องมีแบบว่าแบบ เธอเป็นตัวลูกนะเธอเป็นหัวดำเอเชียนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ไปฝึกงานปุ๊บเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับระบบของอ่าออสเตรเลียที่นี่เนาะร้านยา
เออยังไง
ก็ค่อนข้างจะไม่เหมือนเมืองไทยเลยประมาณนี้
กะอย่างไรอ่ะ
ก็เหมือนกับ
แต่ที่นี่คือมันจ่ายยาตามแบบว่า
ที่นี่จะเป็นระบบ prescription ก็คือใบสั่งยาเท่านั้นประมาณนี้ส่วนใหญ่
เออ prescription อืม แต่ว่าไม่มีการแบบวิเคราะห์โรคไหมเบาๆเหมือนแบบเภสัชไทยจะมีวิเคราะห์โรคเบาๆรักษาโรคเบา
ก็มีการ ก็มีที่นี่ที่ต้องมีการ counseling โรคบางอย่างที่ที่ counseling ได้ที่ให้คำปรึกษาได้
ๆอืม อ
แต่บางโรคที่ให้คำปรึกษาไม่ได้ก็ต้องให้ให้เจอหมอก่อน
ื ม อ๋อให้เจอหมอก่อนแล้วค่อยมาถึงเรา
ใช่ ใช่เขาจะมีเป็นขั้นว่าเภสัชสามารถเอ่อ offer การรักษาตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เลยประมาณนี้
อื มอ่าแล้วทีนี้อะต้องฝึกงานนานแค่ไหนคะกว่าจะมีโอกาสไปยื่นสอบใบประกอบโรคศิลป์
ฝึกงานก็ต้องเก็บชั่วโมงหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยกว่าชั่วโมงประมาณ
กี่ปี
สิบเดือนขึ้นประมาณสิบเดือน
ประมาณสิบเดือนโอ้สิบเดือนก็นานอยู่นะ
สิบเดือนถึงจะมีสิทธิ์สอบรอบที่สองได้
ก็ อืมสอบประเมินในรอบที่สอง
รอบที่สอง
อ่ะแล้วสอบประเมินรอบที่สองเป็นยังไงบ้างคะคุณ
รอบที่สองก็จะเป็นการสอบ license จริงๆเพื่อจะ register เป็นตัวจริงก็คือ
ว้า ว
จะมีการสอบข้อเขียนแล้วก็การมีการสอบเขาเรียกว่าสอบพูด
อืมอ๋อคล้ายๆพี่ต้น
จะมีสองอย่าง
เนาะคล้ายๆพี่ต้นเลยเนาะเพราะอ่ะเราสองคนเนี่ยคือมีพี่ต้นเภสัชนะคะที่เป็นพี่พี่สาวอยู่ที่เยอรมนีตอนนั้นเราเคยทำคลิปพี่เขาไปแล้วแหละว่าเป็นเภสัชกรในเยอรมนีในยุโรปเนี่ยเป็นยังไงนะคะแต่ว่าเพื่อนคนนี้ก็คือเป็นรุ่นน้องพี่ต้นคนนั้นอีกทีนึงพี่ต้นก็เคยเล่าเหมือนกันว่าต้องมีสอบ
ใช่
oral เนาะต้องมีสอบพูดใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนแบบมีสอบข้อเขียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสอบยากไหมไอประเมินรอบสองนี่ยากไหม
ใช่ ก็ยากนะคะก็ยากอยู่ก็เหมือนกับทุกอย่างมันก็ต้องตอนแรกคือรอบแรกมันจะเอาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หรอ อือหือ
แต่รอบที่สองเหมือนเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มขึ้นประมาณนี้แล้วก็
อืม ยากขึ้น
ยากขึ้นแล้วก็ก็จะมีเคสต่างๆมาให้เราแก้
อืมอ่ะแล้วเพื่อนสาวได้เคสไหนเอออ่ะเล่าซิยังไงตอนไปสอบใบประกอบโรคได้โรคอะไรจ๊ะ
มาให้ อ่าเคส เคสเคสแรกก็จะได้เป็นเอ่อยาพ่นจมูกสำหรับเด็กห้าขวบ
อืม อื
มา
อ
ก็จะมีก็จะมีคำถามมาว่าแบบฉันต้องการยาพ่นจมูกเราก็ต้องสัมภาษณ์ว่าเราคนไข้เป็นใครนู่นนี่นั่น
อ่าอายุเท่าไหร่มีโรคประจำตัวไหมกะเก่งอ่ะ
อายุเท่าไหร่ ใช่ เพราะเพราะคนที่มาซื้อเป็นแม่ของแม่ของคนไข้
อ๋อเป็นแม่ของคนไข้คนไข้ไม่ได้มาอีกต่างหาก
ใช่ คนไข้ไม่ได้มา
โกรธท้อ
ก็มาซื้อมาซื้อยาให้เด็กห้าขวบอ่ายาพ่นจมูกเราก็ต้องแนะนำว่ายาตัวไหนมีผลข้างเคียงยังไงใช้ยังไง
อืม อื มแต่ผ่านไปได้ด้วยดี
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็
เออ
part สองก็จะเป็นข้อกฎหมาย
เอากฎหมาย
กฎหมายก็จะเป็นอ่าของแต่ละรัฐ แต่ละรัฐที่อยู่นี่จะเป็นรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็จะ
ที่อยู่นี่คือ New South Wales เนาะ
ใช่ ก็จะเป็น base ทางกฎหมายทางของรัฐนี้ใช
ของรัฐนี้เอาแล้วแต่ละกฎแต่ละรัฐกฎหมายการจ่ายยาไม่เหมือนกัน
่ ก็จะคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่เหมือนกันเลยซะทีเดียว
อายกตัวอย่างเช่น
ก็อย่างเช่น
เอออันนี้ความรู้ใหม่นะเนี่ย
ก็อย่างเช่นแบบ ถ้ายาบางตัวที่ผู้ป่วยต้องการด่วน
อือฮึ
แต่ไม่
อืม
ยังไม่มีสิทธิ์เข้าถึงหมอตอนนี้ หมายถึงหมออาจจะไม่ว่าง หรือคนไข้อาจจะมีภารกิจอย่างอื่นที่ไปหาหมอไม่ได้
อ่าฮะ อืม อืม
เภสัชก็สามารถจ่ายยาให้ก่อน
อ๋อ
อย่างนิวเซาท์เวลส์ก็จ่ายให้ก่อนเจ็ดวันได้
อ๋อก่อนเจ็ดวันได้แต่
แต่ว่าในเจ็ดวันนั้นคนไข้ต้องไปหาหมอประมาณ
อือฮึ
แต่วิกตอเรียเหมือนจะสามวันนะคะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็คือความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมโอ้ก็ยากอยู่นะ
เล็กๆน้อยๆประมาณนั้น ค่ะ
อ่ะแล้วเพื่อนสาวสอบอันนี้คือยังไงสอบสอบผ่านเสร็จปุ๊บคือได้ใบประกอบโรคศิลป์เลย
ก็ก็ต้องส่งการบ้านให้ครบ
การบ้านที่ส่งเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็คือต้องส่งให้ครบใช่ส่งให้ครบืแล้วก็ให้โรงเรียนออกใบ
อ ม
certificate มาว่าเราจบแล้ว
โลด
แล้วก็เอาไปลงทะเบียนอีกทีหนึ่ง
อือหือ
กับกับองค์การสาธารณสุขของที่นี่
อ๋อองค์การเภสัชกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นเนาะสาธารณสุขนี่แล้วทีเนี้ยเขาก็จะ
อ่ะ ประมาณนั้น
register เราว่าเป็นเภสัชกร
ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ที่ดีถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็มีเลขใบประกอบโรคศิลป์เต็มตัวประมาณ
โอ้ยเก่งมากเพื่อนสาวภูมิใจที่สุดเล
ก็ ก็ดีเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
ย เนาะเก่งมากยินดีนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสาวด้วยนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดขอแสดงความยินดีกับประเทศออสเตรเลียด้วยนะคะที่มีเภสัชกรสาวสวยดูสิคะความแซ่บโอ้โหคือแบบว่าเพื่อนดิฉันคือแซ่บมากนะคะแล้วเป็นไงบ้างมาอยู่ที่นี่หลายปีโสดอยู่ก่อน
ประสบการณ์ที่ดี ก
โสดอ็ยู่ไหม
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็ยังไงคะคุณ
ตอนนี้ก็อันไหน
<laughs> ตอนนี้ก็แบบมีคนคุยเหรอมีคนคุย
คุณคุย
มีกี่คนคะ มีคนคุยกี่คนคะ
อันนั้น คนเดียวค่ะ
เอ อ เดี๋ยวเขามาดู <laughs> เดี๋ยวเขามาดูเรานะ
คนเดียวค่ะ
ไม่ได้นะ ทุกคน คือมันค่อนข้างยากนะใช่ไหมไม่ได้ว่าอยู่ๆจะมาแบบเป็นได้เลย อย่างเกรซคือแบบเรียนภาษาอังกฤษคือหนักมาก แล้วเกรซบอกว่าคนไทยเราอ่ะคือคนคนไทยเราอ่ะเก่งมาก แต่ว่าเราอาจจะมีแบบปัญหาเรื่องภาษาเนาะ
เพราะว่าภาษาเขาค่อนข้างจะเอาสูงเหมือนกัน
เออ อืม สูงสุดของ ไอเอลนี่มันเลเวลเท่าไหร่
เลเวลน่าจะแปดหรือเก้านะคะแต่ว่า
โอ้แปดหรือเก้าแต่เอาแต่เอาเจ็ดคือเยอะนะเจ็ดคือแบบว่าอลังมากเลยนะ
เอาเจ็ด ก็ก็ก็ต้องฝึกกันหน่อยประมาณนะคะต้องฝึกกันเยอะอยู่
อืม เก่งมากเลยอ่ะเก่งที่สุดเลยเนี่ยดีใจกับเพื่อนมากนะคะใครอยากจะเป็นแบบว่า เอ่อเภสัชกรที่ออสเตรเลียนะคะ ก็ลองเขียนมานะคะ เดี๋ยวพี่เกสก็จะไปแบบคอมเมนต์นะว่าต้องเตรียมตัวยังไงยังไงไง แต่ถ้าเกิดว่าให้ให้แนะนำก็คือต้องภาษาก่อนแหละ
ภาษาใช่
เนาะต้องเรียนภาษาก่อนอืมถึงจะแบบว่าเป๊ะได้อะอ่ะป่ะเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เมาส์มอยนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนสาวจะพาไปร้านอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในซิดนีย์ด้วย
นะ
พูดได้ไหมว่าอร่อยที่สุด
พูดได้หมดพูดได้เลยจ้ะ
พูดได้เลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยที่สุด
ใช
เพ่ราะว่าอะไรคะ มีหลายเมนู
เพราะว่า มีอะไรไหมเชฟเขาเก่งค่ะ
อ๋อเชฟเก่ง
เก่ง
เชฟก็เป็นคนที่แบบว่ารู้จักกันไหมรู้จักกันนิดนึงไหมเชฟอะแล้วเราจะได้เจอเชฟไหมเนี่ยสรุปว่าไปถึงปุ๊บเชฟบอกให้ถ่ายเชฟอายเชฟบอกให้ถ่าย
เจอค่ะเจอ
เจอแน่นอนนะคะร้านนี้อร่อยแน่นอนนะคะซิดนีย์คืออยู่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะ คนไทยเยอะมาก อบอุ่นเนาะรู้สึกอบอุ่นไหม
ใช่โอ้
รู้สึกอยู่บ้าน เดินเล่นกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะถามนางนะคะ ว่ามีเคสไหนบ้างที่แบบว่าแบบต้องมีอะต้องมีลูกค้าที่แบบว่าแบบอาจจะแบบเรื่องเยอะเรื่องแยะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังเนาะในอันต่อไปนะคะ ตอนนี้เดินเล่นก่อนนะทุกคนไวฟ์ดีมากเลยดูสิ อากาศเขาดีมากเลยอ่ะ ดีแบบสุด อีกแลนด์มาร์กหนึ่งนะคะทุกคนค่ะสะพานนี้มีชื่อว่าอะไรคะคุณ
Harbour Bridge
Harbour Bridge นะคะทุกคนค่ะ คือตอนนี้คือคนเยอะมากค่ะ Harbour Bridge แล้วก็ข้างหลังเรานะคะ ก็เป็นแต่เน่นี่เลย
Opera
Opera House ค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะ Opera House เมื่อกี้เราดูจากบนเรือมาก็สวยนะ
ใช่
เออ บนเรือสวยมากเลย อ่ะ เป็นคนซิดนีย์เนี่ย มา Opera House กี่รอบละ
ก็ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อย <laughs> เป็นคนพื้นที่แต่ก็มาไม่บ่อยนะคะ
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยแต่ว่า
แต่มาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งค่ะ
โนประทับใจทุกครั้งนักท่องเที่ยวเยอะ นี่เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เราจะมาแบบว่าดื่มเฉลิมฉลองนะคะ กับเภสัชกรใหม่นะคะ ของประเทศออสเตรเลียกันที่นี่นะคะ แล้วก็วิวนี้เต้เน่อย่างนี้เลยนะคะ ผู้ชายสวิตคนนี้ก็กำลังกินไอศครีม
ไอศกรีม
ผู้ชายสวิสคนนี้ก็กินไอศครีมอยู่ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะวายแบบว่าดีสุดๆไปเลยนะคะ คือแมวจะบอกว่าแมวมาที่นี่เนี่ยเป็นครั้งที่สองเองนะ คือจริง ๆ แล้วอยากจะมาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสนะคะ แล้วก็เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยก่อนแต่งงานเนาะก็มาแบบมาหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ enjoy เคยมาแบบว่าเขาเรียกว่าไง มาไหว้ขอพรนะ มาแตะหลังคา แตะหลังคาของ Opera House แล้วก็แบบว่า ขอให้ฉันได้กลับมาอีก แต่เตือนนี่บอกขอละสิบปีผ่านไปกว่าจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้นะคะทุกคนอ่ะแล้วที่นี่มีไหมสมมติว่า ถ้าเกิดว่าคนไทยเราอยากจะไปแบบขอพรอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ
เอออ่ะที่ไหน
ก็มีมีหลายที่ก็
เราต้องไปขอกันนะ อ๋อมีหลายที่กะ
จะมีมีโบสถ์เซนต์แมรี่
อืม
อยู่ที่เรากำลังจะเดินผ่านนะคะ
อ๋อเหรอเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ตรงนั้นก็ไปบ่อย ใช่
ขอพร
ขอพร
เซนต์มารีแล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีองค์ควีนวิกตอเรีย
อ๋อ ใช่ใช่ควีนวิกตอเรีย
ใช่
วิกตอเรียก็เลิศมีวัดไทยไหม
วัดไทยมีแต่ว่าอยู่อยู่
เออเคยเห็นเพื่อนสาวไปทำบุญวัดไทย
อยู่นอกเมือง
อืม
ไกลไปหน่อย
วัดไทยก็ไกลไปนิดนึงนะคะ
ประมาณนั้น ใช่
ตอนนี้ก็คือวัดฝรั่งไปก่อน ใครอยู่ที่นี่นะคะ ก็อยากประสบความสำเร็จก็ตามรอยนะคะ พี่เกรซนะคะ มาไหว้ได้นะคะ
สายมูค่ะสายมู
ทุกคน สายมูมันใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สิ่งมหัศจรรย์เนาะ
ใช่
ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ Welcome to Sydney Opera House อาดี้กำลังระลึกความหลังนะคะ nineteen years ago right? โอ้ คือนางก็คือไม่คิดแล้วค่ะว่านางจะได้มา เพราะว่า <laughs> ประเทศนางไกลมากอยู่ครึ่งโลก แต่นางก็ยังได้กลับมาอยู่นะคะ เมื่อกี้นางบอกว่านี่นะเคยเห็นเอ่อเรือนะคะ Queen Mary นะคะหนึ่งกับ Queen Mary สองนะคะ มาเจอกันตรงนี้นะคะ นาง happy มากค่ะทุกคน และข้างหลังเรานะคะ วิว ตาดา สวยจังเลย Opera House อีกมุมหนึ่งนะคะ อ่ะ ไหน มีเคสอะไรแบบมาเล่าให้ฟังแบบว่าแซ่บๆหนึ่งเคส เป็นเคสรักษา เคส culture shock หรือว่าเคสแบบว่าใดๆเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
ก็จะมีเคสอ่า คนไข้เข้ามาแล้วก็ ไม่คุยด้วยกับเรา
อุ้ยเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเพราะอาจจะเป็นเราอาจจะผมดำมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ
เอเชียอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น
เอาแล้วนางเดินเข้ามาแล้วนางทำไง แล้วก็ เชิดเชิด
นะก็เราก็พยายามทักทายเขาก็จะแบบหืมประมาณ
แล้วก็ hi sir hi ma'am อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเขาก็ ทำตัวนิ่งๆแล้วเขาก็เดินออกไปแล้วเราก็เอ๊ะยังไงต่อประมาณนี้
<laughs> เอาแล้วแบบรับมือยังไงอะถ้าเกิดว่าเจอแบบ
ก็ไม่รับมือยังไงก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
discriminate แบบเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ถือไม่ได้ถือเข้ามาใส่ใจก็เหมือนกับว่าเราก็ทำงานของเราเนาะแสดงความเป็น
เนาะ อืม
professional ก็
อื ม
ก็มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
ทุกที
นิดนึงทุก่ที่ใช่
อืมใช่ ถ้าเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะ
เรา
เราโดนอยู่แล้วแหละ
ใช่ มันก็จะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ ก็ดีค่ะ
อืม
เป็นลูกค้าที่ดีแล้วก็ ให้เกียรติกัน
อืม แล้วมีแบบว่าเจ๊แบบ เจ๊เพ หรือว่าคนที่แบบเป็นเทรนเนอร์ให้เรา มีวีนเรา มีเหวี่ยงเรา มีอะไรอย่างนี้ไหมมีประสบการณ์แบบนี้ไหม
อืมประสบการณ์นี้ยังไม่เคยเจอเพราะว่าถือว่าเป็นความโชคดีของตัวเองอะค่ะ
เออเลิศ
เพราะว่าเขาเขาชอบให้สอนดิคือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทยก็คือเราอะจะขี้อายแล้วก็เกรงใจ
อื
เราก็จะไม่กล้าถาม
ม อืม
แต่ feedback ที่ได้มาก็คือเราควรจะถามในสิ่งที่เราไม่รู้
อืม อื
ไปเลยโดยโดยที่เขา
ม
เขาชอบที่จะตอบเราแล้วก็ clarify หมายถึงว่าให้ความรู้เรา
อื
ในสิ่งที่เราไม่รู้
ม
อันนี้คือข้อดีของการทำงานร่วมกับ อ่า ชาว Aussie
อื
อา
มอุ๊ยคน Aussie ก็คือทำงานง่ายอยู่นะ ถ้าเกิดเราปรับตัวนะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือเขา เขาให้เกียรติ โดย Aussie ถ้า เขา เขาให้เกียรติกับทุกคนน่ะค่ะว่าแบบทุกคนต้องเข้ามา แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง อะไรที่ไม่รู้เราควรจะถามมากกว่าที่จะเดาไปเอง
อืม
แล้วก็ทำไปเองโดย โดยที่มันอาจจะผิดก็ได้ ประมาณเนี้ย
เออเลิศก็คือต้องพูดให้เยอะนิดนึงสไตล์เด็กไทยไง
ใช ใช่ๆ
เด็กไทยเราก็จะแบบเกรงใจ
เกรงใจ ขี้อายก็มีค่ะ
ถามเยอะไปเปล่าวะอะไรเงี้ยเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโดนด่าเปล่าวะอะไรเงี้ยเนาะเออแต่จริงๆแล้วคือเปิดปากไปเลยนะคะเขาชอบนะคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ประมาณนั้น ใช่ ชอบ เขา เขา เขาก็จะ feedback มาว่าให้ถามไปเลย อะไรที่ไม่รู้ก็ถามได้ เขา เขายินดีที่จะสอน
น่ารักมาก
น่ารัก
โชคดีมากเล
เป็นความโชคดีของ เป็นความโชคดีค่ะ
ย
แล้วก็คิดว่า คิดว่าถ้าเราเปิดใจในการที่จะเรียนรู้แล้ว เราก็จะไม่คิดมากเรื่องนี้ว่า มัน มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้ของเรา
อืมตายแล้วเก่งมากเลยค่ะเพื่อนดิฉันเห็นไหมคะเก่งที่สุด
เราก็ต้องทำตัวอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วเนาะ เราก็ต้อง
เออ
อะไรที่ไม่รู้เราก็ต้องถาม แล้วเรา เขาก็จะแบบชอบ
เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะจำได้ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้ทุกสิ่งเนาะฝรั่งก็คือว่าไม่รู้ก็ถามแค่นั้นเอง
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่ ใช่
เขากลับเป็นรักไปอีก ถ้าเกิดถามเยอะก็เป็นรักไปอีกเออ
ใช่ พอข พอเขา เขาตอบเราปุ๊บ แล้วเราเข้าใจ แล้วเราทำได้ มันก็จะเป็น good performance ของเราที่ ที่เขาจะชอบ
อุ๊ย
อืม เราก็ เราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่ happy ในการทำงานด้วยค่ะ
แล้วได้ feedback ดีไหมจากเพื่อนร่วมงาน
feedback ก็ดีนะคะ
เล
เพื่อนร่วมงานิก็น่ารักค่ะ
ศ
ทุกคน ทุกคนให้การต้อนรับอย่างดี
เพสาวสวยขนาดนี้ มากความสามารถขนาดนี้ ใช่ไหมจะไม่ตอบรับเราได้ยังไง
แต่ก็ต้องนิดหนึ่ง
แต่ก็ต้องนิดนึ
ต้องนิดหนึ่ง
ง ตอนนี้นะคะ เพื่อนสาวดิฉันพามาไหว้เจ้าที่นี่คือเจ้าที่ตัวจริงเสียงจริงของประเทศออสเตรเลียนะคะ คุณลุงคนนี้ มีนามว่า กัปตันคุกค่ะทุกคนค่ะ ไม่มีใครนะคะ ไม่รู้จักคุณลุงคนนี้นะคะ เป็นออสเตรเลียเนี่ยต้องรู้จักเลยนะคะ เป็นคนแรกอ่ะคนไทยคนไทยทำอะไรคะคนไทย
มูค่ะ มู
คนไทยเอาบ้าง คนไทยเรานะคะ มาปุ๊บก็ต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ นี่เลยค่ะ คือคนค้นพบทวีป Australia นะคะ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นเจ้าตี้อะเนาะเจ้าที่เลยแหละ ปีไหนอะแม่หนึ่งเก้าศูนย์แปดเร็วๆนี้จะสองแปดเกือบกี่ร้อยปีที่หนึ่งเก้า
By Representative that tribute to the memory of Captain James
โอ้
ก่อตั้งที่ เก้าสิบแปด
He was killed by some
Somebody
warrior, for some warrior, I don't know.
Yeah ต่อสู้
หรอ I has been killed
Yeah.
in Australia. He dead here.
I don't know, you have to ask Google.
อันนี้เมืองอะไรอะแม่
โยฮีอะ
หรอนางนางโดนล่าคู่นะ อ่าคุณลุงโดนล่าคู่เลยได้ยังไงเนี่ย สามีบอกคุณโดนคุณลุงโดนล่าคู่ Why?
Ask Google.
Ask Google. Kill it at all.
I'm not your <laughs> I'm not your Google. <laughs>
You can be my Google.
seventeen seventy, ah, nine years before his death, he discovered Australia.
Ah, okay. Discover this territory คือค้นพบเกาะนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็อีก เก้า ปีต่อไปนะคะ เสียชีวิตนะคะ ที่เมืองโอลฮีหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ เก้า ปีถัดไปนะคะ เพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องหาข้อมูลให้ท่านผู้ชมก่อนว่าเพราะอะไร อดีเจอข้อมูลแล้วค่ะทุกคนค่ะอดีบอกว่าเอ่อหลังจากที่ discover Australia แล้วนะคะ ก็เดินทางต่อไปที่ฮาวาย แล้วก็ไปโดนเอ่อคน local ฮาวายนะคะ แบบแทงนะคะทุกคนค่ะ ก็คือจริงๆ แล้วเป็นข้อมูลทั่วไปที่เราหาได้นะคะใน Google นะคะ ซึ่งเอ่ออดีก็search เมื่อกี้นะคะอดีบอกว่าคือแบบใช่ก็อาจจะแบบเดินทางไปแต่ละเมืองก็ต้องไปต่อสู้เขาเป็นทหารเนาะก็ต้องไปต่อสู้กับเอ่อชนพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยจนท้ายที่สุดแล้วก็คือถูกฆ่าจากคนท้องถิ่นนะคะของฮาวายนะคะ So it mean he also discovered Hawaii somehow, right, before he returned to the U S?
Yeah, yeah, yeah. New Zealand, I think he also explored New Zealand.
New Zealand as well.
Yeah, he went to many places. He traveled all the time.
All the time. แม่ แม่สอบสัญชาติต้องมีนะคำถามอะไรพวกเนี้ยเนาะมีไหมกัปตันฮุกนั่นนนนี่นั่น เป็นคนที่นั่นที่นี่ แต่เป็นเภสัชกรต้องเป็นอาชีพที่แบบว่า ยิ่งใหญ่เป็นอาชีพที่ต้องการอ่ะ คือเขาคงให้อ่ะ ถ้าเกิดว่าสอบสัญชาติอ่ะ น่าจะได้เลยง่ายๆอ่ะถูกไหมแต่
ก็ต้องลุ้นกันอีกทีค่ะ
ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ อีกสามปีนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่เกรซด้วยนะคะ แล้วพี่เกรซเมื่อกี้สัญญาแล้วว่าจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แล น เมื่อไหร่ดี
ไม่ยังไม่รู้ค่ะ
กลางปีนี้เลยไหม
ยังไม่รู้ค่ะ
กลางปีนี้เลยไหมถ้าเป็นไปได้อ่ะเอออาจจะกลางปีนะเพราะกลางปีที่นี่เป็นหน้าหนาวเนาะที่ยุโรปเป็นหน้าร้อนนะคะ ก็จะสลับกันนะ น้องนกน่ารักมากเลย เดินไปทางไหนก็มีนกตลอด เดี๋ยวเราอาจจะได้เจอพี่เกรซนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เร็วๆนี้ ไปแอ่วกัน ต้องไปแบบว่าแก้ผ้า
ไปแอร์
ว่ายน้ำที่ทะเลสาบนิดนึงทะเลสาบซูริกนิดนึง
ว่ายน้ำที่ทะเลสาบ
ไม่ได้กินอันนี้เหรอคะ
อันนี้ครับ
บะหมี่หมูแดงเกรซบะหมี่หมูแดง
อ๋อมีหมูแดงโอเค
หมูแดงครับ
ของเกรซใช่ใช่แล้วเราล่ะแล้วเรากินอะไรดี มีเมนูนี่เขาบอกว่าอร่อยนะคะ
หมูแดง
recommend นะคะ
แม่สั่งก่อน
เป็นเอ่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็เธอรอน้องก็ได้
เมออันนี้เป็นอะไรนะ
เฮ้ยกินไปก่อน อันนี้เย็นตาโฟต้มยำ
เย็นตาโฟต้มยำแล้วมีเมนูไหนอีกคะที่แบบว่าเป็นเมนูแนะนำส้มตำยำต่างๆเหรอ
ส้มตำก็แซ่บนะคะ
อ่ะเราต้องบอกก่อนนะคะ ในฐานะคนซิดนีย์นะคะ คือเพื่อนดิฉันนะบอกว่า จริงๆแล้วมันมีร้านอาหารที่อร่อยหลายๆร้านเนาะแต่ว่าเลือกมาร้านเนี้ยเพราะว่าร้านเนี้ยกำลังเป็นกระแส ใช่ไหมโอ้กำลังเป็นกระแสนะคะในโซเชียลมีเดียของคนไทยในออสเตรเลียที่นี่นะคะ
ใช่ อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างนะคะ แล้วก็ร้านเขาน่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะเดี๋ยวแวะให้ดูนิดนึงเนี่ยร้านข้างหลังคือแบบสะอาดสะอ้านมากนะคะ เออเนี่ยดูสิมีข้างบนด้วยชั้นชั้นบนนั่งได้ด้วยเหรอ
ข้างบนไม่ไม่ได้เปิด
ที่อยู่เขาอยู่ตรงไหนอะเกรซเผื่อแบบว่าอาจจะมีคนอยากมาอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่คือตรงไหนคะ
อยู่ก็จะมีตรงนี้ค่ะ อยู่ตรง Kent Street เอ่อโอ้โหโอ้โห
Kemp Street เหรอคะ อูจิโมคืออะไรเธออูจิโมคืออย่าง
อยู่ อยู่หลัง Tree Monkey
นี่ไง Kent Street ใช่ ไหม
Kent Street ตรงนี้
นี่ตรงนี้คือ Kent Street นี่นะคะ Kent Street นะคะ โอ้ย อันนี้เป็นเมนูที่เรา request นะคะ คือ ตำหมูกรอบ ใช่ไหมคะเพื่อนสาวหมูกรอบถั่วนะทุกคนค่ะหน้าตาเหมือนแบบเมืองไทยเลยอ่ะนี่แล้วก็เมนูที่เขา recommend นะคะ เป็นเย็นตาโฟนะคะ ดูสิแล้วเย็นตาโฟคือแบบว่าอื้อหือน่ากินมากเกาเหลาโฟ อ้ายกระไดเสียงดัง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของอาดี้นะคะอาดี้สั่งเป็นบะหมี่หมูแดงแห้งนะคะ ใช่ไหมคะบะหมี่หมูแดงแห้งอาดี้ชอบบะหมี่เหรอคะ
ใช่ครับ นะครับจบจบตามนี้ครับ
ชอบบะหมี่ครับเหรอคะ เมื่อกี้มีคนนึงค่ะถามดิฉันว่า Sydney actually where the place that we could live, right? Somebody said this word to me.
Yeah, um,
Why why you feel like that?
possible to stay sometime because it's
Why you feel like that?
very easy going.
The city is very easy going.
Yeah, nice, very nice place too. You have the sea, you have public transportation, you have the big park,
Very nice place. You have sea, you have public transportation, you have everything.
you have good food.
You have good food, especially Thai food. But if you say like this, she's happy right now.
<laughs>
Yes, she's happy right now. Yes, it's quite far away from our city, but
Yeah, but you you can find the good food here.
you can find a good food here.
This is what's what's important for us.
Yes, the good food is what's important for us ค่ะ พี่เจ้าของร้านใช่ไหมคะ พี่เจ้าของร้านใช่ไหมคะ นิดนึงได้ไหมคะพี่โอ้ยร้านนี้นะคะพี่ใครเป็นเจ้าของร้านคือพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ครับผม ชื่อออฟ
พี่ออฟนะคะ พี่ออฟค่ะเดี๋ยวคนอย่าเพิ่งไปสิคะมานี่ก่อน อย่าเพิ่งอายนะคะ นี่เมนูนี้คือสั่งตามที่น้องเขาแนะนำเลยนะ เป็นเมนูที่อร่อยจริงใช่ไหมคะได้คอมเมนต์ใช่ไหมคะร้านเปิดมานานแล้วยังคะ
สิบสองปีแล้วครับ
สิบสองปีเลยเหรอโอ้โหยาวนานมาก แล้วถ้าเกิดว่าคนอยากจะมาทานที่เนี่ยคือที่นี่คือที่อยู่ที่ไหนคะ
จะบอกว่ายังไงดีหลังทีมังกี้ก็ได้ครับ ตรงข้ามเซนจูรี่ผับ
ตรงข้ามกับ Century Hotel นะคะ หลังอะไรมังกี้นะ
ทีมังกี้บาร์
หลังทีมังกี้บาร์หลังทีมังกี้บาร์อ๋อเหรอ เดี๋ยวเราต้องไปดูนะว่าลิงอยู่ตรงไหนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนคะฝากร้านด้วยนะคะ นี่มาทานได้เลยนะ